ไม่ใช่เลย ไม่ไปอะไรนักหนา
จากกรณีเมื่อช่วงดึกของวันที่ 26 มิถุนายนที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองพัทยารับแจ้งเหตุ มีผู้ได้ก่อเหตุขับรถยนต์เก๋งสีแดง ใช้ปืนยิงขึ้นฟ้าหลายนัด โดยเหตุเกิดที่บนถนนชายหาดจอมเทียนพัทยา สร้างความตื่นตกใจให้กับนักท่องเที่ยว และวินจักรยานยนต์รับจ้าง ที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงเป็นอย่างมาก ทั้งยังทำลายภาพลักษณ์เมืองท่องเที่ยวอย่างเมืองพัทยา ตามที่ได้มีการนำเสนอข่าวไปแล้วนั้นล่าสุดเมื่อเวลา 18 นาฬิกา วันที่ 1 กรกฎาคม นายฉัตรชัย ลีลาเศรษฐ์ อายุ 33 ปี ผู้รับเหมา พร้อมสิ่งเทียมอาวุธ และรถยนต์เก๋งยี่ห้อนิสสันมาร์ช หมายเลขทะเบียนขอไข่มม้า 9348 นครราชสีมา ที่ใช้ก่อเหตุ เดินทางเข้ามอบตัวกับพันตำรวจตรีสุชาติ มานะการ สารวัตรสืบสวนสภ.เมืองพัทยา พร้อมร้อยตำรวจเอกกฤษฎาหวานเศรษฐ์ รองสารวัตรสืบสวนสภ.เมืองพัทยา และร้อยตำรวจเอกดอกรัก สายโรจน์ รองสารวัตรสืบสวนสภ.เมืองพัทยา โดยพันตำรวจตรีสุชาติ มานะการ สารวัตรสืบสวนสภ.เมืองพัทยาเปิดเผยว่า หลังเกิดเหตุพลตำรวจโทรอย อิงคไพโรจน์ ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2 และพลตำรวจตรีธิติ แสงสว่าง รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1 รักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรี ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ ได้ระดมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวน ลงพื้นที่หาเบาะแส จากกล้องวงจรปิดตลอดเส้นทาง จนกระทั่งได้เบาะแส จึงได้ติดต่อไปหาผู้ก่อเหตุ โดยใช้วิธีเกลี้ยกล่อมกดดัน จนผู้ก่อเหตุยอมเดินทางเข้ามอบตัว สอบถามนายฉัตรชัยให้การรับสารภาพว่าเป็นผู้ก่อเหตุจริงสำหรับปืนที่ใช้เป็นเพียงปืนแบล็งกันที่ยิงออกแต่เสียง ใช้สำหรับการถ่ายหนังเท่านั้น ไม่ใช่อาวุธปืนจริง โดยในวันที่เกิดเหตุ ตนเองและคนงานได้มีการดื่มสังสรรค์ฉลองปิดจ็อบงานรับเหมา แต่ดื่มหนักจนเมาขาดสติ ในระหว่างที่ขับรถไปตามถนนเลียบชายหาดจอมเทียน จึงได้หยิบปืนแบล็งกันออกมายิงเล่น ไม่ได้คิดจะข่มขู่หรือมีเรื่องกับผู้ใด พร้อมทั้งกล่าวขอโทษสังคมที่ทำลงไปนั้นเพราะความเมาจนขาดสติ ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนได้ควบคุมตัวนายฉัตรชัยไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพในจุดเกิดเหตุ โดยบริเวณแรกปากซอยจอมเทียน 3 และจุดที่ 2 บริเวณใกล้เคียงกับแยกชัยพฤกษ์ตัดถนนเลียบชายหาดจอมเทียน โดยแต่ละจุดนั้นได้ยิงออกไปจุดละ 4-5 นัด พร้อมทำท่าขณะขับรถ แล้วใช้มือขวาถือปืนโผล่ออกมาข้างรถ แล้วลั่นไกดังกล่าวเบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่ชุดจับกุมได้ควบคุมตัวนายฉัตรชัย พร้อมของกลางปืนแบล็งกัน แจ้งข้อกล่าวหายิงปืนโดยไม่ใช่เหตุในเมือง หมู่บ้าน หรือที่ชุมนุมชน มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง โดยไม่ได้รับอนุญาต และพาอาวุธปืนไปในเมือง หมู่บ้าน ทางสาธารณะ โดยไม่ได้รับอนุญาต ส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองพัทยาสาขาโค้งดงตาล ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ทำไมถึงยิง
โอ้เมาเมามากเลยครับใช่ครับยอมรับเลยครับใช่ครับ
เมามากใช่ไหมมากับเพื่อน ยิงกี่ที่เรายิงกี่ที่
ผมจำได้ที่เดียวครับจำ
ที่เดียว
ตรงไหน
น่าจะร้านขายของชำ น่าจะร้านขายของชำที่มี
เหรอ
ตู้ATM กรุงศรีด้วยใช่ครับอันเนี้ยจำได้ชัวร์
แต่อีกที่จำไม่ได้
ใช่ครับเมาแบบเมามาก
เราพกมากี่ลูกตอนแรกเลยตอนนั้นที่เราปืนมา
ตอนนั้นพกมา ผมไม่ได้นับเลยครับว่าพกมาเท่าไหร่
แต่เยอะ
ไม่น่าเยอะครับน่าจะมีอันนี้สอง สองชุด
สองชุดใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็เหลือ
เขา
อันนี้
ได้ยินว่ายิงทีประมาณ6 นัด
ใช่ครับป้ายครับ
5 นัด6 ยังมีบัตรว่าบัตรมี
มาติดป้ายลูกค้า